สวัสดีค่ะเอ่อดิฉันฝนสนันทฉัตรนะคะ ก็เป็นนักแสดงตอนนี้ก็เป็นนักแสดงอิสระค่ะ ก็เนื่องมาจากว่าพวกเราก็เหมือนได้ความมาว่ามีคนแอบถ่ายคลิปนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วสถานที่ที่ถ่ายเนี่ยที่ถูกแอบถ่ายมันค่อนข้างอุกอาจ เพราะว่าเป็นขออนุญาตระบุนะคะเป็นในตึก จี เอ็ม แกรมมี่ค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ดารานักแสดงแล้วก็ทีมงานส่วนใหญ่เลยเนี่ยคือ เข้าออกตลอดนะคะ แล้วก็เลยพวกเราเลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วคงไม่ใช่แค่เราสองคนที่เจอพฤติกรรมแบบนี้อะค่ะ มันเสี่ยงต่อเพื่อนๆนักแสดงคนอื่นๆด้วยที่ต้องทำงานในตึก ซึ่งแบบเป็นเหมือนที่ทำงานของดารานักแสดงที่ทำอยู่ประจำก็เลยจำเป็นต้องมาเอ่อแจ้งเรื่องที่นี่นะคะ
ครับเชิญท่านนี้
ค่ะ งั้นแล้วก็อันนี้แพรวานิชาพันธ์นะคะ ก็คือเจอเหตุการณ์ในลักษณะเดียวกันก็ แต่ตอนนี้พี่ๆตำรวจไซเบอร์ก็ดำเนินการทุกอย่างอย่างเรียบร้อยแล้วก็เร็วมากๆ ตอนนี้ก็ได้ตัวคนร้ายคนแรกนะคะ ที่เป็นคนนำคลิปไปขายต่อ ซึ่งพี่ๆตำรวจเนี่ยก็จะดำเนินการต่อพยายามสืบหาต้นตอ ก็พวกเราสองคนรู้สึกขอบคุณมากจริงๆค่ะ เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่รู้สึกว่าสะเทือนขวัญมากๆ แล้วก็สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือเราก็เป็นห่วงเพื่อนๆดารานักแสดงหรือ ผู้หญิงทุกคนหรือไม่ว่าจะผู้ชายทุกคนว่าทุกคนมีสิทธิ์เจอสิ่งนี้ แล้วก็มันเป็นภัยคุกคามที่ ที่เหมือนแบบเกิดขึ้นได้ง่าย แต่เหมือนจะจับยากแต่พี่ๆตำรวจไซเบอร์เนี่ยก็คือดำเนินการรวดเร็วมาก ดังนั้นถ้าใครเจอเหตุการณ์แบบเรานะคะ ก็ทางพี่ๆตำรวจไซเบอร์เนี่ยพร้อมดำเนินการให้ก็อยากให้ทุกคนช่วยกันเป็นหูเป็นตาให้ค่ะ ส่วนเหตุการณ์ในครั้งนี้พวกเราสองคนขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณน้องนะครับ ซึ่งสิ่งที่น้องได้กล่าวขอบคุณไปต่อหน้า ผู้บังคับบัญชาที่อยู่ใน
มาตลอดหนึ่งปี ก็คือเราก็จะเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกระดับชั้น ไม่ใช่เฉพาะคนรวย นะครับไม่ใช่เฉพาะคนจนไม่เฉพาะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง แต่เราต้องการที่จะทำให้สังคมนี้รอดพ้นจากอาชญากรรมไซเบอร์ นะครับ สิ่งที่น้อง ทั้งสองได้พูดแล้วก็กล่าวชื่นชมก็เป็นขวัญและกำลังใจให้กับ ผู้ใต้บังคับบัญชาในสังกัดกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือตำรวจไซเบอร์ ซึ่งเราจะต้องนำไป เป็นสิ่งที่ เพิ่มพูนนะครับแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่า ความคาดหวังของสังคมยังมีอยู่ต่อเนื่อง อาชญากรรมยังไม่หมดไป นะครับอาชญากรรมไซเบอร์อยู่กับเราตลอดเวลา ไม่สามารถที่จะทิ้งไปได้แม้แต่วินาทีเดียว ตราบใดที่ยังมีอาชญากรรมนี้อยู่ ตำรวจไซเบอร์ก็จะต้องเป็นที่พึ่งของประชาชน ขอบคุณน้องชื่อแพรวากันอะไรนะฮะ
ฝนค่ะ
ใครนะ
น้องฝนค่ะ
จากฮอร์โมนนะฮะใช่ไหมฮะ ผมผมดูเพราะว่าลูกสาวดูด้วย ก็ ต้องบอกว่า การพูดแล้วออกมาจากใจนะครับทำให้เรารู้สึกได้เลยว่า สิ่งที่เราทำไปนั้น ไม่ใช่สิ่งของที่อยากได้ แต่มันเป็นเรื่องของความรู้สึก นะครับ ธรรมดาแล้วตำรวจก็ไม่ค่อยมีใครจะชอบ แต่มีเรื่องต้องมาหาตำรวจ นะครับไม่มีไม่มีใครสามารถจะไปหากำนันผู้ใหญ่บ้านได้ ก็ขอบคุณนะครับในโอกาสที่เป็น งานเทคโนโลยีแล้วเราคงพร้อมที่จะสนับสนุน นะครับไม่ต้องกลัวว่าท่านเป็นดาราแล้วเราดูแลเป็นพิเศษไม่ใช่ เหมือนคุณมาชาวัฒนาพานิชที่เคยโดนมาเกือบเกือบเจ็ดปี นะครับจนกระทั่งคุณมาชาเองก็เป็นซึมเศร้า แล้วก็เลยไปเล่นโยคะผมรู้หมดเลยเพราะว่าผมต้องอ่านทุกเรื่องนะฮะ แล้วเราก็สามารถจับกลุ่มคนที่ไป เป็นคนบูลลี่ได้ นะครับก็เป็นคนที่มีความรู้ด้วยจบปริญญาโทด้วยเก่งคอมพิวเตอร์ด้วย นะฮะ ไม่ใช่ว่าเราเห็นว่าเขาเป็นดาราแล้วเราจะทำให้ แต่ถ้าในโอกาสใดที่มันดูยุ่งยากซับซ้อน นะครับโดยเฉพาะยิ่งตทหรือกองบังคับการตรวจ วิเคราะห์อาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ย ก็จะเป็นกองบังคับการที่จะทำงานด้านเทคโนโลยีโดยตรง ก็ฝาก น้องๆนะครับไปประชาสัมพันธ์ได้ถ้าจะมีอะไรให้ทาง กองบัญชาการเราได้รับใช้ ผมเชื่อว่าสิ่งที่ เป็นที่ประจักษ์อยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับสามารถที่จะตอบโจทย์ได้ เราจับกุมไปถึงเกือบ สองพันห้าร้อย คดีคนผู้ต้องหาเกือบ สามพัน คนในขณะที่เรามีคนอยู่แค่ เก้าร้อยยี่สิบแปด คน หรือประมาณไม่เกิน หนึ่งร้อย คนต่อภาค มีทั้งหมด สิบ ภาค คือบชน.ด้วย เราจับวันละสิบคดีนะครับโดยประมาณ แล้ววันนี้เราก็ไปจับคนที่ ทำให้ น้อง ต้องตัดสินใจน้องท่านหนึ่งน้องผู้หญิงอายุสิบเจ็ดปีตัดสินใจเป็นโจร เป็นผู้กระทำความผิดไปชิงทอง ที่เขตรัตนทิเบศ เราก็จับคนที่เป็น เจ้าของแชร์ นะครับที่โกงเข้าไปด้วยแล้วก็ไม่มีการปันผลด้วย สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ เราตระหนักนะครับและเราก็มั่นใจว่าเราจะทำงานเพื่อสังคมนี้ นะครับให้สังคมได้อยู่อย่างสงบสุขมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ นะครับท้ายที่สุดก็คือขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติกับกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนกรรมด้านเทคโนโลยี นะครับจำสโลแกนง่ายๆนะครับ Cyber Cop Anti Cyber Crime เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นสิ่งที่ผิดทางด้านไซเบอร์เราจะจะดำเนินการในทุกกรณี และฝากไว้นิดหนึ่งนะครับ ผมอันนี้ผมเขียนเองแล้วก็คิด อาจจะมีหลายคนเขียนคล้ายๆผมนี่แหละนะครับไม่รักไม่ว่าครับด่าไม่เป็นไร เดือดร้อนมีภัยเรียกใช้ตำรวจ นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอให้ที่ประชุมให้เกียรติปรบมือขอบคุณทีมงานของพันตำรวจลูกเลิศนะครับที่จับกุมในกรณีนี้และก็ในโอกาสนี้นะครับผู้บัญชาการจะมอบของที่ระลึกให้กับศิลปินดาราที่มาแสดงความขอบคุณในครั้งนี้ด้วยครับ
เอาไปวางคนกลัวทั่วเลยนะ อันนี้อันนี้เป็นกระป๋องมีกระป๋องอุณหภูมินะฮะ
ครับขออนุญาตครับ
ทีมงานทีมงาน